กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองขาม หมู่ที่สาม ตำบลสนามคี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านหนองขาม หมู่ที่สาม ตำบลสนามคี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ยี่สิบ กิโลเมตร และมีระยะทางห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับหมู่ที่สาม ตำบลตลิ่งชัน ทิศใต้ติดกับหมู่ที่เก้า ตำบลสระแก้ว ทิศตะวันออกติดกับหมู่ที่สอง ตำบลสนามคี ทิศตะวันตกติดกับหมู่ที่สี่ ตำบลสนามคี การคมนาคมใช้เส้นทางสุพรรณบุรีใช้ทางหลวงหมายเลข สามสองสอง เดินทางโดยใช้พาหนะบุคคลและรถสาธารณะ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร บ้านหนองขามมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้า ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบ คน มีรายได้เฉลี่ยของประชากรจำนวน หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทต่อคนต่อปี บ้านหนองขาม มีนายสุเมธฉิมเพชร เป็นผู้ใหญ่บ้าน และเป็นกำนันตำบลสนามคี นายวิรัตแก้วพันธ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง นางสาวนฤมลฉิมเพชร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง การบริหารจัดการหมู่บ้านแบ่งออกเป็น ห้า คุ้ม หมู่บ้านมีการกำหนดประชุมทุกเดือน เพื่อชี้แจงข้อมูลข่าวสารพัฒนาและแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน เดือนละหนึ่งครั้ง โดยกำหนดประชุมทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นแกนหลัก กลุ่มองค์กรในชุมชน มีกองทุนหมู่บ้าน กองทุนปุ๋ยและข้าว กองทุนพันธุ์ข้าวปลูก กลุ่มสตรีแม่บ้าน ผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองขากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองขา หมู่ที่สาม ตำบลสนามคี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เข้ารับพระราชทานเงินขวัญถุงจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน แปดพัน บาท เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีผลการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินดังนี้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองขา มีคณะกรรมการทั้งสิ้น จำนวน สิบเอ็ด คน โดยมีนายสุเมธฉิมเพชร เป็นประธาน ด้านการดำเนินการ คณะกรรมการทุกคนมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ดำเนินการตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และสร้างเครือข่ายคอยช่วยเหลือดูแลกันเอง ทั้งในด้านแก้ไขปัญหาพื้นฐานในชุมชน ขณะเดียวกันก็สอดส่องดูแลปัญหายาเสพติด ด้วยการควบคุม ตรวจสอบพฤติกรรม มีแผนการปฏิบัติการขับเคลื่อนดำเนินงานและเป็นปัจจุบัน โดยกำหนดแผนการดำเนินงานประจำปีไว้ดังนี้ มีการประชุมประจำเดือนเพื่อรับฟังชี้แจงข้อมูลข่าวสารทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน การตั้งด่านเฝ้าระวัง การอบรม การรณรงค์โทษภัยยาเสพติด การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ร่วมกับเครือข่ายระดับตำบล การสมทบเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกเดือน กำหนดจัดตั้งตู้รับบริจาคและพุ่มผ้าป่าไว้ ณ ที่ทำการกองทุนแม่ ร้านค้า และในวันประชุมจะมีการเชิญชวนให้ครัวเรือนเข้ามาร่วมประชุม บริจาคคนละเล็กคนละน้อยตามศรัทธา และการทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปี ด้านสมาชิก การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน สมาชิกเข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วยความสมัครใจยอมรับในกติกาของหมู่บ้าน สมาชิกเข้าร่วมการประชุมประจำเดือนทุกเดือน มีการให้ความร่วมมือในการตั้งด่านเฝ้าระวังของหมู่บ้าน รอยต่อระหว่างหมู่บ้านและระดับตำบล มีการดำเนินการกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญต่างๆ เช่นกิจกรรมจิตอาสา บ้านหนองขามหมู่ที่สาม ตำบลสนามคี มีสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน สามร้อยยี่สิบ ครัวเรือน คิดเป็น หกสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครัวเรือนสีขาว สองร้อย ครัวเรือน คิดเป็น หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองขาม มีการออกระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษรและปิดประกาศอย่างเปิดเผย โดยมีการปิดประกาศระเบียบข้อบังคับไว้ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ ที่ทำการกำนัน หมู่ที่สาม ตำบลสนามคี คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระเบียบข้อบังคับและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด การมีส่วนร่วมตามระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้านและชุมชน ทุกครัวเรือนที่เป็นสมาชิกต้องมาประชุมทุกวันที่สิบห้า พร้อมกับประชุมหมู่บ้าน สอง การยืมสิ่งของส่วนรวมของหมู่บ้านไปใช้ให้นำกลับมาคืนภายในระยะเวลาที่กำหนดและจ่ายค่าบำรุงทุกครั้งตามความเหมาะสม สาม สมาชิกและบริวารหรือบุคคลภายนอกที่เข้ามาในชุมชนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของหมู่บ้านอย่างเคร่งครัด ควรกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านโดยรวม งดเว้นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายในหมู่บ้าน และงดเว้นการกระทำที่ก่อให้เกิดความแตกสามัคคีของคนในชุมชน สอง ด้านการพัฒนา ขอให้ทุกครอบครัวให้ความร่วมมือในการพัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญทุกครั้ง สอง ห้ามทิ้งขยะหรือทำให้ที่สาธารณะสกปรก ด้านการป้องกันยาเสพติด ครัวเรือนใดมีผู้เสพยาเสพติดต้องเข้ารับการบำบัด และให้กลุ่มแกนนำรวมถึงคณะกรรมการติดตามตรวจสอบพฤติกรรม ห้ามเล่นการพนันในหมู่บ้านและทำร้ายร่างกายผู้อื่น หรือทะเลาะกันในหมู่บ้าน ด้านเวรยาม ห้ามยิงปืนหรือใช้สัญญาณเตือนภัยโดยไม่มีเหตุจำเป็น ห้ามขับรถเสียงดังและเร่งเครื่องทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่น ห้ามทำลายสาธารณสมบัติภายในหมู่บ้าน ทุกคนต้องช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อม ทุกคนต้องช่วยการสอดส่องเฝ้าดูแล เฝ้าระวังบุคคลภายนอกที่เข้ามาในหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควร สี่ ด้านกิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็ง มีการประชุมประจำเดือนเพื่อแจ้งข่าวสาร เพื่อเฝ้าระวังลูกหลานให้ห่างไกลยาเสพติด พร้อมกับการร่วมประชุมหมู่บ้าน กองทุนบ้านหนองขามที่มีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่คงทนถาวร มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระบรมฉายาลักษณ์และประดับธงอย่างเหมาะสม มีกิจกรรมในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นรูปธรรม เช่นการตั้งด่านเฝ้าระวังและจัดเวรยาม โดยออกให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลต่างๆ และมีการตรวจสอบความสงบเรียบร้อยและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกับสายตรวจสถานีตำรวจภูธรสระแก้ว คณะกรรมการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดและมีทีมวิจัยจัดเก็บข้อมูลการดำเนินกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านอื่นๆแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดำเนินงานปรึกษาหารือคำแนะนำข้อเสนอ การให้ความร่วมมือหรือทำกิจกรรมร่วมกัน เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอทุกครั้ง และเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัด มีกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างน้อยปีละสองครั้ง มีการแสวงหางบประมาณอื่นๆเพื่อจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนศรัทธาสมาชิกจะร่วมกันบริจาคสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินแสดงให้ถึงความศรัทธาของสมาชิกที่มีต่อกองทุน มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานกิจกรรมผ่านช่องทางต่างๆเช่นการประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้านเป็นประจำ และทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของตำบลและของหมู่บ้าน มีการรับรองครัวเรือนปลอดภัยและมีหลักฐานเชิงประจักษ์มีการรับสมัครสมาชิก และการรับรองสมาชิกร่วมกันและมอบธงรับครัวเรือนปลอดภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้านการบริหารเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินมีคณะกรรมการเบิกจ่ายโดยมอบหมายให้คณะกรรมการสามคนเป็นผู้เบิกจ่ายเงิน ประกอบด้วยนายสมเมธฉิมเพชรเป็นประธานนายวิรัตแก้วพันธ์เป็นรองประธาน นางสิริวิมลชุนหพันธรสเหรัญยิก มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันตรวจสอบได้ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองขาม ได้เก็บรักษาเงินฝากไว้กับธนาคารที่ธนาคารออมสินชื่อบัญชีกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองขามหมู่ที่สามสาขาสุพรรณบุรีเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สอง โดยขณะนี้มียอดเงินคงเหลืออยู่ในบัญชีจำนวน สี่หมื่นแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท สี่สิบ สตางค์